ฮะดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า คนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน คนวันอาทิตย์เป็นยังไงนะครับ ดวงคนวันอาทิตย์ในช่วงนี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนงานให้ระวัง มีเกณฑ์โยกย้ายงานนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์การขัดแย้งเนาะ ส่วนการเงินนะครับ ช่วงนี้โอ้โหนะฮะไม่ค่อยเก็บเลยนะ ไม่เก็บเลยดีกว่านะฮะ ได้ไพ่เดอะฟลูนะครับ การเงินเก็บเงินไม่ได้เลยนะครับ มักจะใช้จ่ายไปซะเยอะเลยนะครับ สุขภาพระวังเรื่องกระกระเพาะอาหารเออจะลิ้นรัวแล้วนะฮะนะสุขภาพระวังเรื่องกระเพาะอาหารนะครับ หรือว่าโรคภายในท้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคนโสดในช่วงนี้นะครับ คุณยังไม่ได้จริงจังกับความรักสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ความรักก็มักจะแบบว่าอ่าได้แค่แอบมองนะครับอืมนะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้นะ ดวงชะตาของคนวันอาทิตย์นั้นอ่าถือว่าแฮปปี้กับเรื่องของความรักนะครับ เด็กถือเหรียญนะครับ มักจะได้อะไรดีๆจากคนในครอบครัวเสมอๆนะครับ เสริมดวงด้วยการไปใส่บาตรนะครับพระประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็สีที่ใช้เสริมดวงก็คือสีเขียวนะครับ หรือไม่ก็สีชมพูนะฮะเป็นโดดเด่นทางด้านการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็โชคลาภด้วยเนาะสีเขียวเนาะเหนียวซับเลยละนะครับ ท่านที่ดูใน TikTok นะครับ ท่านที่ดูวิดีโออันนี้อยู่เนาะนะครับ แชร์ให้อาจารย์ด้วย กดหัวใจให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามโปรไฟล์ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ อืมมาท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอ้โห ไม่กล้าเปิดเผยหน้าไพ่อันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวโดนอีกนะครับ เป็นไพ่เดวิลในช่วงนี้วันจันทร์ต้องระวังในเรื่องของการทำงาน ระวังปัญหาความขัดแย้งจะถูกใส่ร้ายนะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่าโดนโดนกล่าวหานะครับ อันนี้ต้องบอกว่าระมัดระวังด้วย ส่วนการเงินครับ ยังไงก็ยังมีคนเมตตาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะ Knight of Cup นะครับ สุขภาพนะฮะเด็กถือไม้เท้าถือว่าแข็งแรงนะครับ ไม่มีอะไรช่วงนี้งานก็เยอะนิดหน่อยนะครับ มาดูในเรื่องของความอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คนโสดนะครับคุณมักจะเครียดนะครับ
ความรัก
อ่าน้องน้องนุ้ยนะครับความรักมักจะเครียดนะครับ
ค่ะ
คิดในเรื่องของอะไรนะครับ ความหลังอดีตที่ผ่านมาแล้วนะฮะก็อย่าจริงๆแล้วอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปบ้างนะฮะอย่าเก็บมาใส่ใจมากนะครับ คนคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนที่มีคู่นั้นต้องบอกว่าช่วงนี้ คุณมักจะมีความกดดันขี้น้อยใจอารมณ์วีนวีนเหวี่ยงนะฮะเออคู่ของคุณในประจำเลยนะฮะก็ต้องใจเย็นๆนะนะครับ ค่อยๆคุยกัน ไปปล่อยปลาสักสิบห้าตัวทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับ ใช้สีอ่าที่เสริมดวงก็คือสีฟ้าเป็นสีแห่งดาวการอุปถัมภ์นะครับ หรือไม่ก็สีเขียวเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าโดดเด่นทางด้านการ อำนาจ บารมีนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับว้าวนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้โครงการใหม่โครงการดีๆได้หนึ่งเหรียญนะครับ คุณกำลังจะมีงานที่มีเงินเข้ามาแต่ว่า นะครับ ต้องจัดระเบียบการเงินให้ดีหน่อยแล้วเพราะว่าเงินเข้ามามันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมาใช้จ่ายทั้งหมด นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องค่อยๆปรับตัวนะครับ High Priestess นะฮะ นะสุขภาพ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าการทำงานนิดนึงนะฮะเพราะว่าอาจจะมีอุบัติเหตุบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับสามเหรียญ ที่สำคัญนะครับคนโสด รักคน ที่เขารักเราดีกว่านะครับอย่าไปรักคนมีเจ้าของนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับสามถ้วย นะครับ
Bluetooth disconnected.
มักจะไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่นะครับ
Bluetooth connected.
โอเค มาดูท่านที่เกิดในอ่ะมาดูในเรื่องของคนมีคู่ครับช่วงนี้ก็มักจะเป็นคนขี้ระแวงหรือว่า
Bluetooth disconnected.
นะครับ
Bluetooth connected.
อืม นะ มักจะเป็นคนขี้ระแวงและที่สำคัญอย่าเอาอดีตมาทำร้ายตัวเราเองนะครับ ใส่บาตรนะครับ พระประจำวันเกิดด้วยนะครับแล้วก็ เอาผลไม้ไปถวายพระที่สำคัญนะสีที่ใช้เสริมดวงก็คือ นะครับ สีส้มนะครับงวดนี้เป็นสีส้มนะฮะ นะฮะคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับ เออ แล้วก็ไปถ่ายชีวิตโคกระบือได้จะยิ่งดีมากเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธนะนะฮะมาดูละวันพุธเป็นยังไง นะครับคิดเยอะเครียดห้าถ้วยนะครับ นะมักจะจมปักอยู่กับความผิดพลาดในอดีตนะครับ High Priestess เอ้ยวันนี้ออกสามรอบแล้วเนี่ยนะครับ อ่า High Priestess เนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้การเงินนั้นยังไม่มั่นคงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง บริหารจัดการดีๆด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับหกไม้เท้านะฮะถือว่าประสบความสำเร็จหรือว่า ไม่ไม่ คนที่ป่วยก็จะดีขึ้นนะครับ อ่ะมาดูในเรื่องของความรักคนโสดนะครับช่วงนี้เขาบอกว่ารักใครก็มักจะมีคนเข้ามาสนใจด้วยนะเออนะรักเราเขาแย่งแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้เขาแซงก็ทุ่มเทหน่อยเนาะ <laughs> นะครับ ที่สำคัญนะครับ คนที่มีคู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ถือว่า อ่าความรักของคุณแฮปปี้นะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักและอุปสรรคต่างๆนะครับ เพราะนั้นแล้วเวลาที่คุณกำลังจะต่อยอดทำอะไรอย่าลืมเนาะพาแฟนไปใส่บาตรทำบุญด้วย นะครับ อ่าถ้ามีดอกมะลิไปถวายพระก็จะดีมากนะครับ อ่าผลไม้ใบเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สีเสริมดวงของคนวันพุธในช่วงนี้นะฮะให้ใช้ สีขาวนะครับเออหรือสีเหลืองอ่อนนะครับเป็นสีที่มีการอุปถัมภ์ค้ำชูได้อย่างดีครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับมาดูกันเลยรวดเดียวนะฮะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีช่วงนี้ต้องบอกว่า โอ้โหนะครับได้ไพ่ Wheel of Fortune ช่วงนี้โอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับตัวงานเด่น งานเด่นครับนะแต่เงินก็ดีด้วยนะฮะเพราะว่าได้ไพ่สามถ้วย นะครับเงินดีด้วยนะครับการแข่งขันทุกอย่างเริ่มมานะสุขภาพไดเมจิกเชียนนะครับพักผ่อนหน่อยนะคนพฤหัสนะครับทำงานเยอะไปแล้วระวังด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับในเรื่องของคนโสดนะครับบางทีบางครั้งเนี่ย มันอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเอ๊ะจะมีคู่ดีหรือไม่ไม่มีดีว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะครับ บางทีช่วงนี้ นะฮะแต่ว่าคนที่มีคู่แล้วเขาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโชคลาภนะครับจากคนที่คุณรักนั่นเองนะของขวัญของรางวัลนะฮะ นั่นเอง งั้นคนวันพฤหัสนะครับบอกว่าทำบุญไปทำสังฆทานหน่อย นะครับสังฆทานยากับพระ และนะครับใช้สีในการเสริมดวงคือสีแดงนะครับสีแดงหรือไม่ก็สีฟ้านะครับ ส่งเสริมด้านโชคลาภและเงินทองครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผมมาดูกันเลยนะครับ วันศุกร์ช่วงนี้นะครับ แหมนะขยันเหลือเกินนะทำอะไรก็ ติดติดขัดขัดนะครับแต่ว่าเพราะว่ามันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพราะคุณขยันมากนะครับแต่แก้ไขปัญหาได้หมดเลยนะฮะแต่การเงินนั้น คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับอุปสรรคมากเท่าไหร่คุณก็สามารถที่จะ คลี่คลายปัญหานั้นได้นะครับ ในเรื่องของอ่าสุขภาพนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ ดูในเรื่องของระบบเลือดหน่อยเนาะนะครับอ่าระบบเลือดระบบของผู้หญิงเนี่ยต้องระวังเลยนะครับ คนโสดนะครับช่วงนี้อย่าอารมณ์ร้อนนะนะครับเขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับ เออนะ คุณเป็นคนที่เก่งมากและสามารถที่จะ อ่าคลี่คลายปัญหาได้ได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนวันศุกร์ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับ ดวงต้องแอคทีฟตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินและคู่นะครับความรักกันนั่นเองนะ ทำบุญด้วยการเขาบอกว่าคนวันศุกร์นั้นให้หานะฮะพวกอะไร สบู่นะครับ กล่องสบู่เนี่ยไปถวายวัดนะนะครับ เออดอกไม้หอมๆอาสนะผ้าห่มย่ามอะไรเงี้ยนะ เอาไปถวายวัดแล้วก็ที่สำคัญสีเสริมดวงก็คือ ใช้สีชมพูนะครับ โดดเด่นเรื่องการเงินเนาะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับมาดูกันนะฮะ วันเสาร์ นะครับช่วงนี้เขาบอกว่ามีงานเข้ามาไม่ขาดมือนะครับงานเก่าๆเนี่ยนะวนไปเวียนมายังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ส่วนเรื่องการเงินยังเก็บเงินไม่อยู่นะครับยังมีการโยกย้ายถ่ายเทในในเรื่องระหว่างการเงินอยู่นะครับ นะสุขภาพนะฮะก็ดู happy นะครับช่วงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะครับ ว่านะครับไม่ค่อยสมหวังเลยช่วงนี้นะครับมักจะมีเรื่องขัดอกขัดใจอ่ะมันขัดใจอ่ะอยู่ในคนที่มีคู่แล้วนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนาะ นะครับเป็นช่วงที่ดวงกำลังเปิดนะครับความรักกำลังเบ่งบานนะฮะ นั่นนะ วันเสาร์ทำบุญด้วยนะครับการซ่อมสร้าง ถาวรวัตถุนะครับหรือไม่ก็ซื้อไม้เท้าไปถวายวัดให้พระแก่ๆ สีดำเป็นสีแห่งการเสริมดวงนะครับ